สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike DIY ครับ วันนี้ Bike DIY จะมาพูดถึงเรื่องของดุม DT Swiss 350 นะครับนี่ ตัวนี้มันอยู่ในรถไบค์นะครับ เป็นของล้อ Super Team นะครับ Super Team Curve Pro นะครับ ซึ่ง ปัญหาที่เข้ามาวันนี้ก็คือเนี่ยครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ มัน ลูกปืนมันลายนะครับ แต่ว่ากรณีที่เราจะเปลี่ยนลูกปืนจุดนี้เนี่ย เราจำเป็นต้องถอด Star Ratchet ออกมานะครับ ก็คือตัวนี้นี่เอง Star Ratchet ก็คือตัวดาวเนี่ยนะครับ หรือว่าบางคนก็เรียกว่า Nut Remover นะครับ ถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า Nut Remover นะครับ ก็ อันเดียวกันนะครับ อะไรก็แล้วแต่มันก็คือตัวล็อกของ Ratchet นะครับ ที่ทำหน้าที่แหวน2ตัวนะครับ ตัว Star Ratchet เนี่ยก็ทำหน้าที่ในส่วนของแหวนที่เป็นตัวแป้นขับนะครับภาษาไทยก็แล้วกันนะครับ ตัวแป้นขับตัวนี้นะครับ มันก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับ ฝั่งหนึ่งมันจะอยู่ ในส่วนของสปริงนะครับนะครับ มันจะเข้าไปแบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น ตัว แป้นขับเพื่อให้เกิดแรงผลักดันนะครับผลักล้อเนี่ยไปข้างหน้านะครับ พอนักปั่นฟรีขานะครับ มันก็จะดังแกรดประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะหมุนอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันถอดได้ ปกติการติดตั้งก็จะมีสปริงนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คือ การทำงานของเขาจะประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้ จะมาถอดเพราะว่าลูกปืนเนี่ย มันเสียนะครับ มันลายนะครับ การถอดก็จะมีเครื่องมือตัวนี้มาช่วยนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ก็ไม่แพง300กว่าบาทนะครับ ของ Troop นะครับ ก็ถอดได้นะครับ แต่ขั้นตอนการถอดนี่ยากนิดหนึ่ง ก็คือว่า จากโรงงานนี่คือมันแน่นมากนะครับ การถอดนี่คือต้องไปใช้ปากกาจับบล็อกตัวเนี้ยเครื่องมือถอดนี่ไว้นะครับ แล้วก็ ทำการหมุนล้อนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ถ้ามันไม่ออกจริงๆ ถ้ามันมีคราบสนิมอะไรเนี่ย ให้เอาพวกน้ำยานะ เดี๋ยวจะ น้ำยาอเนกประสงค์นะครับนี่ พวกอะไรก็ได้ที่เป็นคลายสนิมคลายความชื้นนะครับ ก็เราฉีดเข้าไป หมักไว้ก่อนนะครับ หมักไว้ก่อน โอเคนะครับ ก่อนจะถอดเนี่ย มันจะมีแหวนตัวหนึ่ง แหวนอันนี้เอาออกยากมากนะครับ มันแน่นนะ ถ้าไม่เคยถอดนี่มันจะอยู่ตรงนี้ แหวนมันเป็นซีลนะครับ ซีลที่ กั้นระหว่างโม่กับตัวดุมนะครับ มันก็จะเป็นร่อง อันนี้เวลางัดออกอย่าให้มันเสียหายนะครับ เนี่ยเรางัดตัวนี้ออกก่อนนะครับ นะครับ อย่าให้มันเสียหายผิดรูป นะครับ เขาจะอยู่ในลักษณะนี้ให้งัดออกก่อนนะครับ ออกมาแล้ว นะครับ ก็จะเจอตัว ratchet นะครับ หลังจากนั้นนะครับ การหมุนเนี่ยให้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่การหมุนนะครับ การหมุนทำได้2แบบนะครับแบบแรกถ้ามันถอดออกได้ด้วยประแจเลื่อนนะครับแล้วก็สวมนะครับ สวมตัวนี้เข้าไปนะครับผมเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเป็นรุ่นของเขาอันนี้จะถอดได้240 350 3อะไรผมจำไม่ได้นะ แต่หลักๆก็คือเนี่ย ถามคนขายเขาบอกว่า350นี่ใช้ได้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ประแจเลื่อนนะครับในการ คลายออกอันนี้ผมถอดมาแล้วมันจะถอดง่ายนะครับมันจะถอดง่ายแล้วให้เราหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนลงอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ มันก็จะออกได้ ง่ายๆนะครับถ้ามันไม่แน่นมากนะอันนี้คือกรณีของไม่แน่นมากนะครับ ก็หมุนออกมานะครับ เนี่ยนะครับ ก็ออกมาแบบนี้นะครับ นี่คือ ratchet สมบูรณ์นะครับไม่ได้มีความเสียหายอะไรฟันยังอยู่ครบ แล้วก็ด้านในจะมีแหวนนะครับ แหวน1ตัว นะครับ นี่ นะครับ แหวนตัวนี้ทำหน้าที่กั้นลูกปืนกับ ratchet เนี่ยไม่ให้มันออกมานะครับให้มันเกิดความแน่นพอดีนะครับ มันก็เหมือนแหวนกันคายนั่นเองแล้วก็กั้นตัวลูกปืนไว้นะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถเอาลูกปืน ออกมาได้นะครับ ก็ส่วนประกอบเขาก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากถอด Star Ratchet ของดุม DT 350 ด้วยตัวเองนะครับผม เวลาเราประกอบคืนก็อย่าลืมแหวนตรงนี้นะครับ เวลาใส่คืนนะครับมันจะมี2ด้านใช่ไหมครับด้านขอบเล็กเนี่ยนะครับจะเป็นด้านอยู่ด้านในนะครับ ตัวเนี่ย ที่เป็นหน้าใหญ่นะครับ มันสังเกตดู2ด้านมันจะไม่เท่ากันหรือว่าสังเกตเกลียวก็ได้เกลียวมันจะล้มซ้ายนะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องหมุนเข้าตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็หมุนเข้าไปเลยนะครับเวลาใส่นะครับ แต่ก่อนใส่ก็ต้อง ใส่พวกน้ำมันพวกอะไรนิดนึงนะครับ ใส่น้ำมันใส่จระบีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่การประกอบนะครับส่วนแหวนเนี่ยเราก็ปรับให้พอดีนะครับอันนี้ผมทดลองใส่นะครับ ถ้าหมุนด้วยประแจหกเหลี่ยมไม่ออกจะทำยังไงนะครับก็ต้องเอาตัวนี้ไปจับกับปากกา จับชิ้นงาน อย่างในอู่มอไซค์อู่ซ่อมรถนะครับเขาก็จะมีนะครับ แล้วก็เนฟ ขอแนะนำทิปเทคนิคอีกนิดนึงนะครับ ถ้าใคร ใช้ประแจหกเหลี่ยม ขันแล้วก็มันไม่ออกมันแน่นมากนะครับ มันอาจจะทำให้ดุมของเราเสียหายได้นะครับ ก็ ให้เอา ตัวถอดนะครับ เครื่องมือถอดเนี่ยนะครับ ไปวางไว้กับปากกาชิ้นงาน สมมุตินะครับว่าอันนี้คือปากกาชิ้นงานนะครับ เราก็ไปจับอย่างนี้ แล้วก็เอาล้อนี่สวมลงไปนะครับ เอาล้อสวมลงไป เอาสวมลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ออกแรงหมุนนะครับ เราจะหมุนไปทางไหนนะครับ ให้หมุน ไปทางขวามือของตัวเองนะครับ นี่ขวามือผมอยู่ทางนี้นะครับ ขวามืออยู่ทางนี้ ให้เราหมุนไปทางนี้นะครับ หมุนไปทางนี้นะครับ ออกแรงนะครับ แล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ ครับ ก่อนจะออกแรงก็ จับแน่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า อะไร เพราะว่าถ้าเราเอาปากกาจับเนี่ย ซี่มันอาจจะแตกได้นะครับ พวกนี้ดุมอาจจะแตกได้นะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องจับเอาไปจับปากกาชิ้นงานนะครับ โอเคครับ เป็นข้อมูลให้กับคนที่อยากเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ของดุม DT Swiss 350 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เขาใช้ลูกปืนเบอร์ 6902 นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ 6902 รวมทั้ง ลูกปืนโม่ฝั่งของติดกับดุมนะครับ ส่วน อีกข้างหนึ่งผมไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับ แต่ก็ถอดอยู่นะครับ ก็โอเค ถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Bike DIY ด้วยนะครับ วันนี้ เอาเรื่องราวของการถอด Star Ratchet ดุม DT Swiss 350 มาฝากนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ